และในวันนี้ผมจะมาเล่น killer แบบสุ่ม perk นะครับ และตัวละครตัวแรกที่เราจะมาสุ่ม perk เลยนั่นก็คือเจ้า Trapper นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่คนขอกันมาเยอะมากๆเลยนะครับ ไม่เข้าใจว่าทำไมชอบดูผมโดนทรมานหรือยังไง คืออยากให้เล่นฆาตกรเดินดินกินข้าวแกงกันจังเลย ซึ่งวันนี้ก็ผมจะสนอง need ให้นะฮะสำหรับเจ้าฆาตกรเดินดินกินข้าวแกงเจ้า Trapper นะ ก็วันนี้เนี่ยผมคิดว่าผมอาจจะไม่ได้เล่นแค่ Trapper ตัวเดียวจะมีตัวอื่นด้วยนั่นเองนะครับ คือตอนนี้ในโหมดใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยครับ นั่นก็คือโหมดที่แบบว่าเล่นทีไรก็ปวดหัวทุกทีนั่นก็คือโหมดสุ่ม perk นั่นเองนะครับ ไม่ว่า killer หรือว่า sur เนี่ยต้องสุ่ม perk แล้วก็มาเจอกันนั่นเองนะครับผมมาวันนี้ก็จะทำเป็นซีรีส์เลยแล้วกันนะฮะเปิดซีรีส์นี้เป็น อี พี หนึ่งเลยก็คือเล่น killer แบบสุ่ม perk อี พี หนึ่ง มาดูกันดีกว่านะครับว่าผมเนี่ยจะเล่นได้ perk อะไรและจะเก็บสีได้ไหมและในคลิปนี้ผมจะเล่น killer ตัวไหนบ้าง ก็เหมือนเดิมนะครับและเหมือนเดิมนะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์นะครับก็ยังไม่ต้องกดก็ได้นะครับดูคลิปให้จบก่อนและถ้าเกิดชอบมากๆก็อย่าลืมกดให้ผมด้วยนะครับผมมาจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับผม let's go โอ้โหกั้นสวิตช์ เอ่อโอเคเอ้ย perk ดีอยู่นะ ไม่แย่ครับ
Time to do what you do best, Naughty.
perk ไม่แย่แต่ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นก็วาง trap ก่อนแล้วกัน วาง trap ไวมาก โอเคเก็บ trap ครับผม เอ่อรอบบนตรงนี้วางตรงนี้เลย ผมจะวางแบบลายแปลกๆเลยนะ เอ้ยมีครับมีคนนะตรงเนี้ย มีคนนะเขาเห็นนะเตง โหตรงนี้เมเทพว่ะ ตรงนี้เมเทพเกิน วางแถบเลยครับกดดันกดดันกดดันหนัก กดดันหนัก มันยังมีมันยังมีไม้อยู่นะเมเทพตรงเนี้ย ตรงนี้เขาต้องใช้เลยนั่นไง step ไม้ดูดไปก่อนหนึ่งที step ไม้ดูด ไม้ดูดตึงๆเอ่อข้างหน้าตรงนี้ อ่ามี fake jump ไอ้นี่ ไอ้นี่มัน เซอร์มีนายอะเด นี่ไงนี่ไง หลอกว่าจะเข้าแต่ว่าซัดไปก่อนหนึ่งที วิ่งเข้าบ้านใหญ่ วิ่งเข้าบ้านใหญ่แต่ด้วยความที่เราเป็น killer เดินดินนะ มันก็มีข้อจำกัดของมันอยู่นะครับมันใช่ว่าจะ มันจะไม่มีข้อจำกัดนะ ไม่น่าทันครับ โดดจริง โหตัวกระเด็นไปไกลเกินโอเคต้องพังตรงนี้ก่อน มีเสียงปั่น หยิบแท็บ อ่า บ้านเล็กเหรอ โอเคบ้านเล็กอุ้ยบ้านเล็กได้เยอะเนี่ย ฉีกออกให้เพื่อนด้วยโอ้โหใจดีเกิน ใจดีเกินฉีกออกให้เพื่อนด้วยเหรอ นี่ไงโดนไปก่อน โอเคกว่าจะเอาคนล้มได้คนโอ้โห กว่าจะเอาคนล้มได้แม่เอ้ย มีเครื่องเสร็จนะเมื่อกี้ มีเครื่องเสร็จ ผมว่ารอช่วยเชื่อปะ ผมว่ายังไงก็นี่ไงกูว่าละมันเสร็จจากตรงนี้แป๊บๆมันเพิ่งเสร็จนะดิ มันเพิ่งเสร็จมาแมปแมป เสร็จแบบ สดๆอยู่เลยอ่ะเครื่องอ่ะ รอยเท้า โอเค เซตแท็บโชว์ แนนซี่เหรอ แนนซี่เหรอ เฮ้ย ฉีกโซน น่าต้องฉีกเข้าบ้านใหญ่ครับ เครื่องจะเสร็จแล้วด้วยโอ้โห เครื่องแม่งเยอะมากเลยอ่ะ ผมพยายามแบบเปลี่ยนไลน์วิ่งนะอาจจะต้องซ้ำว่ะ อาจจะต้องซ้ำมันน่ะ จริงๆไม่ได้อยากซ้ำอ่ะ แต่แบบแม่งเสร็จไปสองเครื่องนะต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นเล็กน้อย อืมเปลี่ยนวิธีการเล่นเล็กน้อยถึงปานกลาง ห้องวีเอาลงถึงปะวะ ผมว่าถ้าเอาลงถึงห้องวีได้นี่สบายเลยนะ สบายบือ สะดือจุ่น เอ้ยสวย สวย เฮ้ยแต่คนนี้เรายังไม่ได้แขวนมันเนี่ย เออเราไม่ได้ซ้ำมันเนี่ยไอคนนั้นเป็นต้องเป็นไอเฟลิกครับ อ่า เก็บแท็บก่อน เก็บแท็บก่อน โอเค เฮ้ย ดิ้นฮุกห้องวีเหรอเอาดี หรือมีใครช่วย ไม่อยากไล่เลยอะ สุ่ม perk จริงหรือเปล่าสุ่ม perk จริงไหมเนี่ยพวกเนี้ย เจอเฟิงหมินครับ เฟิงหมินเดินเดินอยู่ โดดจริง น่าโดนผมตีทีหนึ่งนะ นี่ไงโดนไปก่อนหนึ่งที โอเค เราก็ไล่ต่อโหแต่ไม้สวยๆเยอะเลยดิตรงเนี้ย ไม้สวยๆเยอะเลยอะเดี๋ยว โอเคถ้าเขาวิ่งวนมาตรงนั้นโดนแถบผมนะ สวย ได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่า เอาลงห้องวีต่อได้อยู่ที่แปลว่าเอาลงห้องวีต่อถ้าเขาบล็อกนี่น่าจะหลุดนะครับบล็อกทีนึงอะ แต่ว่าผมน่าจะเอาลงห้องวีทันนะครับผม สวย stack กั้นประตูเราได้มาอีกหนึ่งนะ คือจริงๆก็ไม่อยากโซนนะแต่แบบ Trapper มันต้องเล่นประมาณนี้น้องๆอืม คือเราจะไปเล่นแบบท่ายากกว่านี้มันก็ไม่ได้ ฉีกไปเลยโอเคสวย อืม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  มันจะมากดดันผมเหรอ น่าจะวิ่งไปกระโดดไม้แผ่นเดิมป่ะ ก้าวข้ามความเจ็บปวด มี trap ตรงนี้ โอเคแนนซี่อยู่นี้ กระทืบ อ่างี้ผมโซนได้นะงี้ผมโซนได้นะบอกก่อน งี้ผมโซนได้นะ อ่า reset กับดักที่ขวา อ่า ผมขึ้นไปกระทืบครับยังไม่มีคนลงไปอ่ะ โอเคตก phase ไปละ เขาน่าจะลงมาเล่นตรงนี้ต่อ สวยอย่างนี้สวยเลยอย่างนี้สวยเลยเด้ อย่างนี้สวยเลยเด้ timing ตอนนี้ต้องมีคนลงไปแล้วครับ ต้องมีคนลงครับ timing เนี่ย ถ้าไม่มีก็ไอ้นี่ก็ซวยฟรีครับ ก็ซวยฟรีอ่ะแค่นั้นอ่ะ เครื่องตรงนั้นเสร็จเหลือเครื่องเดียวครับ เหมือนจะไม่มีคนไปช่วยอ่ะน่ะ เอ้ย ปล่อยเพื่อนตายเลยเหรอ ไม่มีคนไปช่วยก็เราเอาคนนี้อุ้มเอาคนนี้ขึ้นเอ้ย จะไปบอกเอาคนนี้ขึ้นซะหน่อย อืม ทืบเลยทืบไม้เลย โอเค เล่นลายนี้เหรอ แล้วก็ reset trap ก้าวข้ามความเจ็บปวด โอ้ยวิ่งยาว โอเค ผมกำลังคิดอยู่ว่า timing นี้มันจะมีคนไปอันนี้เปล่า ไม่อยากไล่บ้านฟ้าเลยอะบ้านฟ้าเราเล่นยากมากครับจริงๆนะ อืมมาดูบ้านใหญ่ก่อนบ้านใหญ่ยังโอเค เฮ้ยเจอ ใครอะแนนซี่ แนนซี่น่าจะวิ่งขึ้นบนเลยครับเพราะว่าเครื่องกองอยู่ล่างหมดละ ค่อนข้างยากนะฆาตกรติดดิกินข้าวแกงกินน้ำพริกแม่ประนอม เอาเสมอพอไม่เอาเยอะ นี่ไงโดนไปก่อนหนึ่งที โอเค สวยหลอกไฟคม ถือว่าหลอกไฟคม มันล้มบนน่ะผมว่าเราอ่ะจะเล่นยากนะ คือถือว่ามันเลือก position ล้มได้ค่อนข้างดีเลยแนนซี่ เราลงล่างทันหรือเปล่า ลงล่างทันหรือเปล่าเครื่องกองอยู่ล่างหมดแล้วนะฮะ ลองดูบ้านใหญ่บ้านใหญ่ยังมีสะเก็ดระเบิดอยู่ครับ ฝั่งขวามือเราเสียงเครื่องเสียงเครื่องแรงนะ เสียงเครื่องแรงนะ โอเคกระทืบไว้ก่อนครับ เฮ้ยอีกาลั่นครับตรงนู้น เครื่องนี้ก็ได้เยอะนะเนี่ยมันเล่นมากระทืบก่อน เก็บแท็บครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเซตไว้ก่อน set position ไว้ก่อน timing นี้ผมว่าเขาน่าจะไปช่วยกันได้ละ โอเค เขาน่าจะ heal กันแต่ว่าเรามี perk กัน heal อยู่ครับ เห็นรอยเท้า เจ็บอยู่ด้วยเหรอ เป็นเรื่องอะเนี่ยถ้าเจ็บอยู่ด้วยเป็นเรื่องอะเนี่ย เป็นเรื่องเลยดิ เจ็บอยู่ด้วยก็เป็นเรื่องดิ เฮ้ยเดี๋ยวนะผมมี perk ไอ้ลงมาจากเสาแล้วฮิวช้าแต่เขายังฮิวกันเสร็จอีกเหรอ เป็นเล่นไป โอเค เราแขวนคนนี้ได้ครับคนนี้เฟสสองป่ะถ้าผมจำไม่ผิด เก็บแท็บครับ เดี๋ยวผมไปดูเครื่องตรงล่างกลางก่อนนะที่เขาปั่นได้เยอะ เฮ้ยผมว่าเราเล่นได้เนี่ย วิได้เยอะมากเครื่องนี้ โอเค เครื่องนี้ก็ได้เยอะ ไม่เยอะมากไม่ต้องกระทืบก็ได้ มาดูเครื่องเอ้ยเห็นเห็นแขนโผล่กูเห็นแขนโผล่นะกูเห็นแขนโผล่นะไอ้หนุ่ม เห็นแขนโผล่นะ ไม่ได้โซนนะครับไม่ได้เฝ้านะครับเขาเรียกโซนแย่แค่ เอาตึง รอยเท้ารอยเท้า มีรอยเท้า ไอ้แนนซี่อยู่นี่ ไปเล่นขึ้นข้างบนอีกเปล่าบีบให้อยู่ข้างล่างก็พอบีบให้อยู่ข้างล่างก็พอ เฮ้ยตานี้ผมชิลแล้วเนี่ยเอาจริงกระทืบเครื่องนี้ต่อ โอเค เครื่องนี้ก็ระเบิดเอ้ยมีคนไปช่วยละเห็นละ เห็นแล้วนะเห็นแล้วนะ เห็นแล้วนะแล้วเจ็บหมดทุกคนอาจจะต้องล้มแทนกันหรือเปล่า ไปล้มข้างบนเลยเพื่อน มีแท็บอยู่ โอเค ล้มไปก่อน ใครแนนซี่สวัสดี ผมเดินดักเลยครับ โอเค คนสุดท้าย คนสุดท้าย คนสุดท้ายที่ไม่ท้ายสุด คนสุดท้ายที่ไม่ท้ายสุด เฮ้ย เจอ จีจี วู้เกือบไปละ คือเล่น Trapper มันจะมีความแบบ ยากนิดนึงนะ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นตัวเดินดินอะแต่ว่าถ้าเกิด เราแบบเออเอาตัดเซอร์ได้ออกคนนึงอะคือผมก็รู้สึกผิดอยู่นะไอคนที่โดนห้องวีแล้วล้มอะ ผมก็ต้องขอโทษเขาด้วยนะครับแต่ว่าคือผมก็ไล่คนอื่นสุดอยู่นะจังหวะที่อยู่ห้องวีอะแต่ว่าเพื่อนเขาไม่มาช่วยเองอะดิประเด็นอะถึงผมจะแบบไปไปกลับกลับมามองนิดนึง เกือบไป เกือบไป อ่าแนนซี่ผมตีไว้แถวๆนี้นะ แนนซี่มาดู mori ของพี่ดีกว่า mori พี่มันก็ตึงนะ teddy bear ไม่ใช่ดิมัน Naughty Bear ครับไอหมีจอมซน โอเคเหลือเครื่องเดียวครับผมไป นี
What a wonderful time for murder!
่ น่ารักอ่ะ เสียง จ้วงพังนี่ไง พ่นน้ำลายใส่ทีหนึ่งคม Naughty Bear มันก็ตึงเก็บสี่ครับสวยๆโหแต่เกือบแย่นะแต่ว่ามันโชคดีตรงที่แบบไอ้คนที่คนนั้นเราเอาลงห้องวีปุ๊บแล้วไม่มีคนลงไปช่วยเนี่ยแหละคือผมก็ไม่ได้แบบตั้งค่ายกลรอนะข้างบนอ่ะก็ถือว่าโอเคสวยครับจบไปด้วยความสวยงามครับเป็นไงน้องๆสำหรับเจ้า Naughty Bear Trapper นะครับถือว่าเป็นอีกตัวที่มันมากๆเลยและสำหรับตัวนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับว่าผมจะเล่นตัวอะไรในโหมดสุ่ม perk ครับไปดูกันเลย และ killer ตัวที่สองนะครับที่เราจะมาสุ่ม perk กัน เฮ้ยดีเอ้ย เฮ้ยกั้นหน้าต่างโอ้โห perk ดีมากรอบเนี้ย มีกั้นหน้าต่างคือ the best ครับ โห perk ด่านสองฝั่ง ด่านสองฝั่ง ไม่มีเสียงปั่น ไปจูเอ้ย สวัสดี baby โอ้โห นั่นนั่นจะกระโดดสวนด้วยนะ จะกระโดดสวนกลับมาด้วยนะ ไม่ได้ว่ะน้องๆเราจะไม่ไล่คนที่พร้อมจูกนะครับ อันแน่โดดเรียกด้วยแต่ไว้ก่อนใครนะเมื่อกี้มิเคลล่าใช่ป่ะ มิเคลล่าลีด เอาตัวขวางไม้ไปเลย โอเคเป็นเรื่องเดี๋ยวเงี้ยเป็นเรื่องเดี๋ยว เมก เมกสวัสดีสวัสดีเมก เราจะบีบให้เขาเล่นอยู่มุมนี้นะฮะ หน้าต่างอยู่นี่ กั้นหน้าต่างไว้ดิ กั้นหน้าต่างไว้ดิ โอเคสวย เมก แต่เมกมันวนลายสวยนะเป็นเล่นใหม่นะกระทืบเครื่องนี้ก่อน เรามีเสาขาวด้วยครับเป็นออร่านะฮะ เป็นถ้ามีคนช่วยปุ๊บเราจะเห็นออร่าทุกคนนะครับ โอเคอุ้ยแต่ ไม้เยอะอย่างนี้น่ากลัวครับแอบแอบน่ากลัวนะ โอเคพังก่อน เซอร์น่าจะไปปั่นอยู่บ้านเล็กเอ้ยไม่ไม่บ้านเล็กก็ฝั่งข้างล่างอ่ะ เออ <laughs> เจอพอดีเลยว่ะ เจอพอดีเลย กั้นไว้ก่อนกั้นหน้าต่างไว้ก่อนไม่ให้เล่นไม่ให้เล่นไม่ให้เล่น เจอคนนี้สวยเลยนะผมบอกให้สวยเลย เพราะว่าไอ้พวกที่ปั่นอยู่ข้างล่างอ่ะต้องมาช่วยนะฮะเพราะว่าเราเจอตำแหน่งไงเฮ้ยโหวิ่งไวมากน่าจะมี perk ของวิกตอริโอครับกาซาโน โอเค ตรงนี้เพื่อนใช้ไปแล้ว สวยสวยสวยเลยดิสวยเลยดิ โอเค บ้านเล็กเสร็จ อ้าวสวัสดีนี่ไอ้นี่ไอ้นี่แอคเหรอไอ้นี่แอคใส่ผมตอนช่วงต้นเกม แอคใส่ผม ขออนุญาตตีฟรีก่อนหนึ่งที ขออนุญาตตีฟรีเอ้ยเครื่องนี้แรง โอเค ไม่รีบครับไม่รีบครับ เล่นแบบให้อยู่ในแผนครับผม นี่ไงมีการช่วยเกิดขึ้นแล้วอุ้ยฮิวฮิวหมดทุกคนเลยไง ฮิวหมดทุกคนเลยไงเพื่อน เอาคนนี้แล้วกัน อ่ะได้ได้จะกระโดดสวนด้วยนะเมื่อกี้ จะโดดสวนนะ ไปวิ่งลายอื่นสวย ก้าวข้ามหน้าต่างครับล็อกไว้ก่อน โอ้โหเชี่ยไม้ต่อมึงเยอะจัด อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ โอเค แม่งไม้ต่อมันสวยมากเลยอะนะไอ้ perk ทางขวานี่ผมยังไม่ชัวร์ว่ามันคือ perk อะไรนะ ถ้าเกิดเหมือนเขาก็เหมือน ข้ามหน้าต่างแล้ววิ่งไวขึ้นถ้าผมจำไม่ผิด โอเคเดี๋ยวเรากระทืบเครื่องนี้เลยฮะ เหมือนมีคนมาปั่นต่อนะผมจำได้ว่าผมกระทืบไปแล้วอะ ใครมันปั่นต่อวะ อืมเครื่องบนเสร็จ เครื่องบนเสร็จ มานี่ดิมานี่ดิ นานไอ้นี่แอคแล้วไอ้นี่แอคละ นี่ไง แล้วผมกั้นไว้เลยไงมาดิ มันจะมาเนียนรอช่วยอะตามสไตล์วัยรุ่น taste ดีเหรอ test ดีเหรอไป test ยาก่อนน้องเอ้ยโทษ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  ไป test ยาซะแล้วไป test ยาซะแล้ว เมเทพอีกเหรอ นานแอคแล้วไอ้นี่แอคละแอคแล้วไอ้นี่แอคละได้ผมทืบทันไงผม spacebar รัวๆไง โอ้โห กูเปลี่ยนลาย คือแม่งผมเห็นไม้ที่มันวิ่งเข้าแล้วผมเปลี่ยนเลยอ่ะ ผมเปลี่ยนเลยอ่ะ ล็อกไม้ไว้ก่อนครับเพื่อนใช้ไม้หมดแล้วเพื่อนใช้ไม้หมดแล้วทีนี้ก็ชิปหายอะดิใช่ปะล่ะเพื่อน ชีวิตก็ เล่นยากเลยอะดิ เพื่อนใช้ไม้หมดแล้วก็เล่นยากเลยอะดิ โอเคโอ้โหเสาขาว อืมเฮ้ยมีมีเสาขาวอยู่กลางแมปมีอยู่ เฮ้ยได้ยินเสียงฮิวนะเมื่อกี้ใช่ปะ เหมือนได้ยินเสียงฮิวอะ นี่ไง ไปไหนละ โอ้โห เห็นไม้ที่มันวิ่งเข้าแล้วกูถอยเลย เดี๋ยวผมไปดูเครื่องนั้นก่อนครับเพราะว่ามันปั่นได้เยอะละ คิดว่าไม่เห็นอะ skin แบบหืม skin คือแบบ แขนเสื้อลอยขนาดนั้น ผมจะไปดูเครื่องนะ โอ้โห มึงปั่นยับเลยดิเม็ก หืม ปั่นยับเลยดิปั่นยับเลยดิ ก้าวข้ามความเจ็บปวดและรวดร้าว อือหือคือยืนเม้มรอเลยว่างั้นเม็ก แต่นี่คือมันถึงจะไล่เซอร์ดุแค่ไหนแต่แบบคือด่านเนี้ย มันก็ยังยากอยู่ดีนะในความรู้สึกผมอะผมว่ามันก็ยังยากอยู่ดีอะ โอเค เม็ก phase สอง บ้านเล็กเสร็จไปแล้ว เครื่องนี้เฮ้ยผมเห็นผมเห็นนะผมเห็นนะ ผมเห็นนะ ผมเห็นอยู่นะ มาดิ ถึงลูกถึงคนไม่ดิน้องถึงลูกถึงคนไม่ดิน้อง โอ้โหจุ่มด้วยกันแน่เลยไว้ปั่นเร็วขนาดเนี้ย จริงๆนะ คือมันมันจุ่มอยู่ด้วยกันแน่นอนอะ ถ้ามันจะปั่นเร็วขนาดเนี้ย นี่ไงเฮ้ยเจอมิเคล่าครับมิเคล่าวิ่งผ่านกล้องไปเมื่อกี้วิ่งผ่านหน้าจอ วิ่งผ่านหน้าจอ มาดิกูเอาแผลฟรีทุกคนน่ะ คือถ้าเกิดเขาเจ็บหมดทุกคนเนี่ยเราจะเล่นง่ายนะ อืมอืม timing ตอนนี้ต้องมีคนไปช่วยครับ เราดูที่ timing ล้วนๆ ไม้ไม้ด่านนี้แม่ง เยอะแล้วเราเล่นยากอ่ะ โอเค เจอครับ timing คือสิ่งสำคัญครับเกมเนี้ย ล้มดิล้มดิช่วยไม่ทันด้วยล้มดิ ล้มดิ Timing is king ครับเกมนี้ Timing is king โอ้โหฮิวกันอยู่โอเคเห็นตำแหน่งครบครับฮิวกันอยู่อย่างนี้ก็ชัดเจนแจ่มแจ้งแถลงไขแล้วนะว่าใช่แน่นอนยังไงก็ใช่เธอ เฮ้ยเอาได้นะ เจ็บนะเจ็บนะ เรามันก็สายฟันแล้วทิ้งซะด้วยดิ มีคนไปช่วยนะ อืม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  โอเคอุ้มเลย เฮ้ยแต่แบบพอไอ้นี่มันล้มอยู่ตรงนี้แล้วแบบเราช่วยไม่ได้เลยเนาะเอ้ยคือมันไอ้หลอดของเม็กมันไม่ลดอ่ะ เฮ้ยกลายเป็นว่าโอ้โห กลายเป็นว่าเซอร์มันได้อะเนี่ยช็อตเนี่ย เออ เหมือนเห็นวิ่งมาลายนี้ มีใครอ๋อเม็กโอเค balance ปะ balance ไม่มีหน้าตาดีไปวันๆโอเคผมจะปล่อยมันนอนก่อนนะ โอเคเครื่องนั้นไม่มีคนปั่นนะครับผมจะยืนตรงกลางก่อน โอเคเห็นรอยเท้าครับ โอเคเห็นสอง เห็นสองเป็นยองใยอ้าวทืบนะทืบนะเอาทืบนะ ทืบนะ ดักลายต่อดักลายต่อ เอาเจ็บเอามีคนเจ็บ อ้าวสวยดิไม้ฟรีสองแผ่นภาษีประชาชน มีคนไปละ Timing is king ครับจำไว้น้องๆเกมเนี่ย หุยสวยไอ้ชิมันเปลี่ยนลายวิ่งสวยจังวะ วิลเลียมเอาเอาเอาลุงบินให้ตายก่อนครับ ถ้าลุงบินตายก็คือเราเราจะเล่นง่ายละ สวย แต่เครื่องข้างบนก็ได้เยอะนะผมขอไปดูเครื่องข้างบนก่อน ตอนที่เราไปไล่อะผมได้ยินเสียงเครื่องมันแรงอยู่ โอเคขอกระทืบเอา overcharge โอ้โห ตากูแตก แยกไปสิบแปดส่วน โอเค เขาเหมือนเป็นห่วงเครื่องนี้นะเนี่ย เหมือนเป็นห่วงเครื่องนี้อยู่อะเนี่ยใช่เปล่าเป็นห่วงเครื่องนี้อยู่ใช่เปล่า เป็นห่วงอยู่ใช่หรือเปล่าอยากจะได้เครื่องนี้มากๆโอเค แขวนเสาขาวเลยครับเฮ้ย โอเคไม่มีคนปั่น เดี๋ยวเราไปดูเครื่องเมื่อกี้ต่อนะเรามี overcharge อยู่อะ คือ perk เราถ้าเกิดมันไม่มีคนมาปั่นไฟต่อเนี่ยเครื่องมันจะลดแรงมากหูแต่เครื่องนี้ได้เยอะนะเนี่ยเป็นเล่นไป เฮ้ยทำไมมิเคลล่ามันนอนอ่ะอ๋อนอนฮิวโอเคเอ้ยรอยเท้า อ่าผมดักทางไม่ให้เขาวิ่งเข้าไม้นะครับ โอเคสวยเมกตายละ อุ้ยปั่นไฟกันไวมาก เมื่อกี้กำลังแบบงงอยู่ว่าทำไมมิเคล่ามันนอนมันนอนฮิวได้อะเดี๋ยว ยังระเบิดอยู่ ยังระเบิดอยู่วิ่งลงล่างผมแต่ยังไม่ไปนะผมคิดว่าไอ้มิเคล่ามันไปนอนฮิวมาเนี่ย มันน่าจะ อยากมาซ้ำเครื่องเนี่ย มัน overcharge อยู่ครับ ผมไปกระทืบเครื่องนู้นก่อนแล้วกันเอา overcharge แปะไว้ที่เครื่องก่อนนะฮะ โอเค ใจเย็นครับเล่นเราต้องหัดใจเย็น แล้วก็ อ่าไปฮิวมาเพลินๆเอาตัวบล็อก โอเค กันหน้าต่างไว้ก่อนไม่เป็นไรครับเราเห็นตำแหน่งเขาละเดี๋ยวเรากระทืบเอา overcharge แปะไว้ก่อนแต่ว่าฝั่งนี้คือมันไม่มีไม้แล้วนะเนี่ย ไม่มันไม่มีไม้ให้เล่นแล้วฮะ โหโอ้โหไม่มีก็แย่แล้วไอเวนมีอยู่อะดิ ผมอาจจะต้องยัดเลยนะยัดเอาไม้ออกก่อนเลย ไม่สนนะต้องยัดให้เขาแบบเล่นยากที่สุดอะ โอเคปั่นระเบิดสวยปั่นระเบิดงี้ก็สวย ก้าวข้ามความเจ็บอุ้ยเมื่อกี้ถ้าผมตีนี่โดนเลยนะ อ่าโทษทีพี่กล้าเล่นไปหน่อยอะเด สไตล์พี่กล้าเล่นไปหน่อยอะเด ยังไงก็เปย์ครับรอบนี้ เฮ้ยแข็งเลยเหรอ แข็งเลยเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอมิเคลล่า ขนาดนั้นเลยเหรอ ไอ้นี่แบบทรงแบบนักแข่งเลยนะผมบอกให้นะ เอาเรียบร้อย เรียบร้อยโรงเรียนจีนโรงเรียนเจ๊ก็ได้ ถือว่าดึงนานอยู่ไม้แผ่นเนี้ยดึงนานละเพื่อนจริง น้องเจนโลเมโล อยากได้เครื่องนี้จังเลยอะดิน้องเจน น้องเจน นี่ไง อยากได้เครื่องนี้จังเลยน้องเจนไปครับน้องเจน เดี๋ยวพี่ส่งกับดาวคนเจ้าชู้ อืมจะมากับดาวรักเดียวแบบพี่เจไม่ได้นะ คือต้องกับดาวคนเจ้าชู้เครื่องใกล้เสร็จแล้วนะเนี่ยเมื่อกี้ ถือว่ามันเม้มใช้ได้นะพวกนี้ น้องเจนก็ตายแล้วครับผม อ่าส่วนมิเคลไอมิเคลล่านี่ต้องโดนผมโมลิ มันเม้มใส่ผมไง ช่วงต้นเกมที่ผมไม่ไล่นี่คือมันมาแบบกระโดดรัวๆใส่นี่คือมันเม้มใส่ผมนะ มีท่อไหม มานี่เลยครับคุณเม้มใส่ผมเหรอหืม ผมเม้มใส่คุณคืนบ้าง ดึงขา ดึงขาแล้วก็ฟาดหลังอืมอืมอืม เป็นไงล่ะ รู้จักซะบ้าง Windwalk The Wraith ที่ตึงที่สุดในโหมดนี้ สามหมื่นสามพัน มิเคลล่า perk มันตึงคนเนี้ยเล่นเป็นเลยนะผมบอกให้นะเชิงคือเป็นเลยอะเชิงตึงเลยอะวิลเลียมลุงบินจุติร้อยไปคนแรกเลยครับจบเกมมาก็ จี จี นิดนึงนะครับผมเป็นมารยาททางสังคมนะเป็นไงน้องๆชอบไหมครับทั้งสองตัวเลยครับไม่ว่าจะเป็น Trapper หรือว่าเจ้า The Wraith หรือว่าเจ้า Windwalk นะครับเป็นไงชอบไหมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับบ๊ายบายครับผม